สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ อี คิว ซัง
สวัสดีครับ
นี่วันนี้เรามาเปิดกล้องกันตรงที่ ทางเข้าไร่สตรอเบอรี่นั่นเองใช่ไหม อี คิว ซัง เราไม่ได้ไปนานหรือยังอ่ะ
ฮะ
นานแล้วเนาะที่เรายังไม่ได้เข้าไปอัปเดตเลยเนาะว่าข้างในมัน ปลูกไปขนาดไหนแล้วใช่ไหม อี คิว ซัง นานนานหรือยัง
อ่าน
นานเท่าไหร่
สี่
<laughs> ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณสามแยกนะครับ ถ้าเราตรงไปด้านหน้าที่ไปบ้านไหน ไปบ้านไหน ถ้าเราตรงไปทางนี้ไปไหน ไปไหน ไปบ้านนอแลใช่ไหม นี่ ถ้าเราเลี้ยวขวาจุดนี้
ไปเบียงด้วย
ไปฝางได้ด้วย ใช่ เส้นนี้ไปเวียงฝางได้ด้วยเนาะ ถ้าเราเลี้ยวตรงนี้นะครับ สังเกตป้าย
เมื่อกี้ไปตรงเนี้ยเป็นนานเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ไปทางนี้นานเลยใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปกัน ไปเลยไหม เดี๋ยวเราไปไหม ได้ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวพาคิวลงดอยเส้นนี้กัน ทางที่ชันที่สุด <laughs> ไอคิวเคยไปครั้งหนึ่งแล้วตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ขอไปเส้นนี้หน่อย
อ๋อ ขอไปเส้นนี้เหรอ
วันนี้ขอไปเส้นนี้
โอเค ได้ นี่ บรรยากาศก็คือถ้าเราเลี้ยวขวาจุดนี้นะครับ สังเกตป้ายบ้านนอแลเนี่ย ถ้าจะไปไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลจะเลี้ยวขวาตรงด้านนี้ แต่ถ้าเราตรงไปก็คือจะไปหมู่บ้านนอแลนั่นเองเนาะคิวซังเนาะ สังเกตง่ายๆก็คือจะมีป้ายบ้านนอแลนะครับ ใหญ่ๆทางด้านนี้ แล้วก็ สังเกตอีกป้ายเล็กๆนะครับจะเขียนบอกว่าแปลงส่งเสริมปลูกผักสตรอเบอรี่แล้วก็กุหลาบนั่นเองนะครับไปงั้นเราไม่เป็นการเสียเวลา เราพาท่านผู้ชมเข้าไปไร่สตรอเบอรี่กันดีกว่าครับ ไปครับ
ไป
ไปกันครับ เรามาชมบรรยากาศระหว่างทางเข้ากันสักหน่อยนะคิวซังเนาะ
ครับ
ซึ่งอยากจะบอกว่า วันนี้ ลมแรงมาก พยากรณ์อากาศบอกว่า จะมีฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะท่านผู้ชม โดยเฉพาะพื้นที่ดอยแบบนี้นะ วันนี้น่าจะมีฝน ดูครับเมฆท้องฟ้า สุดยอด เอาตากล้องถือกล้องดีๆ อย่าให้มันขยับไปขยับมา อ่า เล็งดูข้างหน้านะ นี่ฮะ วันนี้ อี คิว ซังเป็นตากล้องให้อีกแล้ว โอ้โห สุดยอด นี่ อี คิว ซังบอกว่า เป็นไง บรรยากาศวันนี้ อี คิว ซังเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
เด่น
<laughs> ดีอยู่เหรอ <laughs> ทั้งลมแล้วก็ทั้งเมฆก้อนเบ้อเร่อเทอเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจับกล้องดีเอียงไปเอียงมาแล้วน่ะ
เนี่ยมันสั่น มันสั่น
อ่า ไม่สั่นหรอก นี่ จับดีๆ
มันสั่นยังไงเนี่ย
หนูลูกดูตรงกล้องลูกหนูไม่ต้องดูตรงนั้น ถ้าลูกถือแล้วมันนิ่งก็ใช้ได้ละ
อ่ะ มันปิดแล้ว
<laughs> ชมบรรยากาศเกินทางเข้าสักนิดหน่อยคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ ถือกล้องเองแล้วนะครับ ตอนนี้ อี คิว ซัง อ่ะ ช่วยพ่อพ่อจะเป็นคนขับรถนะคิวซังนะ อ่ะงั้นเราไปตรง แปลงสตรอเบอรี่แล้วแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราโอ้โหแล้วบ้านหลังนี้นี่ถ้าเปิดเป็นโฮมสเตย์นี่น่าจะสวยเลยใช่ไหมคิวซังวิวน่าจะดีเลยล่ะ <laughs> อ่า
เออตรงนี้มาถึง
อันนี้เป็นเนินที่จะเป็นเนินก่อนที่จะถึง
โอ้โหเรินดังใหญ่มาก
อืมโอ้โหเขาปลูกเสร็จหมดแล้วคิวซัง
เมืองเขา
อืมบรรยากาศน่าจะดีมากเลยนะครับไปที่หาที่จอดรถก่อนแล้วกัน อ่าตอนนี้อิคคิวซังก็พาท่านผู้ชมมา ถึงที่ไร่สตรอเบอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วปลูกเสร็จหรือยัง ปลูกเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมดูเราไม่ได้มาอัปเดตนานเลย โอ้โหดูบรรยากาศ
เท่าไหร่เนี่ยมันเนี่ย
ฮะ เราไม่ได้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่พี่เขาบอกว่าปลูกเสร็จแล้วอ่ะค่อยๆเดินลงไปสิ นี่ ต้นก็เริ่มสวยแล้วเนอะโอ้โห
นี่
ดูบรรยากาศ เราไม่ได้มาแค่เดือนเดียวเองใช่ไหมคิวซัง เดี๋ยวมีน้องหมามานอนเฝ้าไร่สตรอเบอรี่ด้วยดูเจ้านี้นี่โตแบบ อืม อีกไม่เกินเดือน
ทำไมน้ำมันไปมันเนี่ย
อ๋อระวังเดินสะดุดสายน้ำนะ อ่ะข้ามไป นี่ โอ้ นี่ฮะบรรยากาศ
พ่อนี่
ไร่สตรอเบอรี่ ล่าสุดนะ ตอนนี้ปลูกแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกเจ้าเลยดู
นี่ มา
สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะผักกาดก็เริ่มสวยเลยอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้
นี่ ต่อ
อืมไม่เหมือนหมาแถวบ้านเราเดี๋ยวมันกัดเอา อ่ะเดินลงไปข้างล่างไหมเดินลงไปข้างล่างไหม
มาแถวบ้าน เออ
ไปโอ้วันนี้บรรยากาศลมแรงมากเลยนะคิวซังเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนดูก้อนเมฆที่อยู่ข้างหน้าคิวซัง
ต้อง
โอ้ไหลไปเร็วมากเห็นไหม
พ่อถือน้ำดูเลย
ฮะ น่ะดูสิดูเมฆสิมันวิ่งไปเร็วมากคิวซังดู
นะ
โอ้ยลมมันแรงอะเนาะ เลยทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าไง
เน็ตวิ่งไปเร็วมาก
ใช่เมฆเมฆมันวิ่งไปเร็วมาก
นั่นไง
ไหนเออหมอกนะเดี๋ยวเราขี่รถผ่าน มุมนั้นนะคิวซังมันเราจะเห็นเอ่ออะไรนะ เห็นบรรยากาศ หมอกเราจะขับรถผ่านหมอกกัน ว่าบรรยากาศหมอกหมอกครับ
พ่อครับปกติไปข้างใต้ที่พ่อสอนเมื่อกี้
ใช่เราจะขับรถผ่านหมอกงั้นไปเลยเนาะมันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรารอชมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมกัน
ไป ที่ทางมา
<laughs> ไปที่ทางนั่นแหละทางที่มีหมอกลงเยอะๆนั่นแหละ
นี่ที่ทางที่ตรงนั้นอ่ะ ตรงสามแยกเมืองแหละ
ใช่
ที่ทางเราไปที่สูงๆที่พ่อล่าเมื่อกี้อะไรอ่ะ ทางสูงๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ทางลงไปฝางไงทางสูงๆตรงนั้น
เพราะว่าแต่ลงดินเราดินลงไปหวาน
ใช่ ใช่บรรยากาศช่วงนี้ดอย Angkhang นะครับสินค้าแล้วก็ผลผลิตที่กำลังออกสู่ตลาดก็คือบัวหิมะนะฮะเยอะมากที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าของเราทั้งหมดนั่นก็คือไร่บัวหิมะทั้งหมดเลยนะครับนะที่เห็นเป็นช่องเขาช่องเขานะครับผม
พ่อครับ พ่อลองดูหมาที่มันทำอะไร
ครับ โอ้หมามันหนาวลูกลมมันแรงมากเห็นดูสิดูใบของไอ อะไรนะ ใบของ ต้น สตรอเบอรี่ของเรานี่ไหวตามลมไปเลยดูเดี๋ยวบรรยากาศดีมาก
อันนี้มันดึงเนี่ย
แสงวันนี้อาจจะไม่สวยนะครับ
มันสีเขียวๆ
ลื่นลื่น มันเป็นตะไคร่ลงมันลื่นนี่ มันก็จะออกประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูต้นของเขานี่ลักษณะต้นของ
นี่
สตรอเบอรี่ก็จะประมาณนี้นะนี่เริ่มมีไหลแล้วด้วยนะครับไหลนี้ก็สามารถที่จะ ทำเป็นแม่พันธุ์ขึ้นอีกชุดหนึ่งได้อยู่นะครับช่วงนี้ เขาก็จะเลี้ยงเลี้ยงทั้งต้นแล้วก็เลี้ยงทั้งไหลแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ มีต้นสำรองไว้เพื่อที่จะไม่ให้ สตรอเบอรี่ที่มัน เขาเรียกว่าบางต้นที่มัน มัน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 เหี่ยวมันตายเนาะหรือว่ามันเกิดผิดพลาดมาเนี่ยก็จะมีต้นสำรอง ไว้แทนที่ได้เลยอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะ นี่สตรอเบอรี่ ล่าสุด สวยงามตามท้องเรื่องแล้วครับเสียดายวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะถ้าฟ้าเปิดจะสวยกว่านี้อีกเนาะมุมไร่สตรอเบอรี่นะครับใครที่อยากจะมา เที่ยวชมนะครับไร่สตรอเบอรี่ก็สามารถมาเที่ยวได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีผลผลิตหรือว่าลูกให้เราได้ชิมได้กินกันนะครับคาดคาดว่าน่าจะมีให้ได้กินได้ ชิมกันก็น่าจะประมาณ ปลาย ปลายเดือน ตุลานะครับหรือไม่ก็ช่วงต้นเดือน พฤศจิกานะครับน่าจะเริ่มมีให้ทานกันว่าไงครับพี่คิวซัง อย่าไปอยู่ใกล้นะเราไว้ใจไม่ได้นะช่วงนี้หมาเป็นวะ เนอะ
ไม่กันเมื่อกี้ กินมือวันนี้หน่อย
เอออย่าไปจับมัน เดี๋ยวถ้าจับมันเดี๋ยวมันกัดเอานะเราไม่ไม่ได้มาที่ <laughs> พอพอละให้เขานอนให้เขานอน
มันมันสั่นอ่ะ
ฮะ อืมมันหนาวไง นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดอ่ะเป็นยังไงบ้างอิคิวซังวันนี้
ลมแรง นี่เต็มหัว
ชอบไหม เดี๋ยวอิคิวซังใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งหูดเลยเด้อ หนาวใช่ไหมล่ะ อือหือ
ลมแรงเลย
ลมแรงด้วยใช่ครับวันนี้ลมแรงด้วยหนาวด้วยนะครับบรรยากาศ
โอ้โหหมอกดู
อืมใช่หมอกอย่างเยอะเลยนะวันนี้ทั้งหมอกโอ้โหเดี๋ยวฝนตกแน่นอนอิคิวซัง
ขี่รถผ่านนี่นู่นนะ
โอ้โหไหนขี่รถผ่านไปไหน
มันขี่รถผ่านไปหมอก
อ๋อขี่รถผ่านในหมอกอืม
นี่ที่ทางเมื่อกี้เรามาดูเลย
ใช่เรามาจากทางฝั่งนู้นส่วนโรงเรือนที่เห็นเป็นเรือนเรือนเรือนนะครับที่อยู่ฝั่งด้านโน้นก็คือเรือนปลูกกุหลาบนะคิวซังข้างในจะเป็นอ่าพันธุ์กุหลาบที่ตัดส่งให้กับทางสถานีเกษตรหลวง Angkhang นะครับใครอยากจะเข้าไปชมสามารถเข้าไปชมได้ไหมได้นะครับแต่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับว่าจะเข้าชมแปลงของเขานะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาจะเป็นคนดูแลนะฮะดังนั้นก่อนที่จะเข้าตรงจุดไหนยังไงก็ขออนุญาตเขาก่อนแต่ว่าตรงจุดนี้ไร่สตรอเบอรี่ตรงที่นี่สามารถเข้า เที่ยวชมได้เลยนะครับจุดนี้ไม่ต้องขออนุญาตแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือ สตรอเบอรี่บ้านขอบดงนะครับจุดนั้นก็จะเป็นวิวที่มองเห็นหมู่บ้านด้วยแล้วก็เห็นไร่สตรอเบอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะพาทุกท่านผู้ชมไปชมกันตรงนั้นอีกนะครับว่าไร่สตรอเบอรี่ที่นั่นมันเป็นยังไงเนาะอิคคิวซังเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม
มาดีใบเวง
ดู ฮะ
ใบเวง
ไปเวียง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเวลาเรามีหรือเปล่าเผื่อพอไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยดีใบเวียงจริงเนี่ย
พาท่านผู้ชมไป ไปไป อ่า ชมสถานที่เขาเรียกว่า ลานกางเต็นท์จุดใหม่อีกจุดหนึ่งของอ่าง
เฮ้ยทางการที่จุดใหม่
ขาง ใช่ตอนนี้เราจะมีลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ
ไหน
เพื่อที่จะอ่าไม่แออัดจนเกินไปทำให้นักท่องเที่ยวสามารถ หามุมใหม่ๆแล้วก็จุดกางเต็นท์ใหม่ๆของ Angkhang อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผม
เฮ้ย พ่อ พ่อครับ
จะพาท่านผู้ชมไปชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ
พ่อครับอยู่ตรงนั้นเลย
คลิปนี้เราจะมาแค่อัปเดตบรรยากาศนี่ไร่สตรอเบอรี่บรรยากาศ เมฆหมอกเมฆฝนแบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยว พี่คิวอยากจะไปดูเขาขนบัวหิมะมาไหม อยากไปดูเขาขนบัวหิมะมาไหม โอ้นี่ฮะ
มามาเฝ้าตรงเนี้ย
ใช่หมามาเฝ้าตรงนี้เดี๋ยวบรรยากาศ วันนี้ก็อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมสวยงามตามท้องเรื่อง
น่าอุ่นมากเลยตรงเนี้ย
<laughs> ฮะ
โอ้ย
โหน่าอุ่นมาก <laughs> นูนจะนอนกับหมานี่เหรอ
<laughs>
<laughs> นะ นะเราไปชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของจุด อ่าเขาเรียกว่าไร่สตรอเบอรี่ฝั่งนู้นเราไปดู ว่า บัวหิมะเยอะขนาดไหนหรือเปล่าอยากไปดูไหม เราไปชมบรรยากาศที่เรามองจากฝั่งนี้ไปอีกเขาหนึ่งดีกว่าเนาะช่วงนี้
นาย
บัวหิมะ
พ่อครับ
ครับ
นายเย็นมาก
น่าเย็นมากใช่ช่วงนี้บัวหิมะออกจากดอย
พ่อของ
Angkhang วันหนึ่งก็ประมาณสักสิบตันได้นะท่านผู้ชม
ของพ่อที่น่าเย็นไหม
ถ้าฝนไม่ตกนะ เย็นไหมโอ้ยรูปหน้าพ่อด้วยเย็น
เย็น
หน้าพ่อก็เย็นนี่คือสั่ง อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศฝั่งนู้นกันสักหน่อยนะครับวันนี้เราก็ อัปเดตสักนิดสักหน่อยเนาะอิคคิวซังเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของไร่สตรอเบอรี่ในไร่สตรอเบอรี่อยู่ฝั่งโน้นนะเราก็มาชมวิวฝั่งนี้ได้นี่ยอดเขาแหลมๆที่เราเห็นอยู่ด้านบนโน่นนะครับก็จะเป็น อ่าค่ายของทหารพม่านั่นเองนะครับจะเป็น
ใช่ถามพม่านี่คืออะไรที่
ใช่ทหารพม่าจะอยู่บนยอดเขาแหลมๆนู่นเลย
นั่นคืออะไรอ่ะ
ฐานเขาเรียกว่าดอยหัวนกโลก
นั่นเหรอ
ใช่ครับที่เราเห็นนูน
ที่เป็นบ้านใช่ไหม
เป็นเป็นป้อมป้อมปืนป้อมทหาร ทหารจะอยู่บนดอยนั่นเลยใช่นู่นเห็นไหมเห็นสี่เหลี่ยมนั้นไหม
ที่อยู่ตรงนั้นเหรอ
นั่นแหละเป็นป้อมปืนของเขาโลก ทหารพม่าอยู่ประจำการจุดนั้นเลยนี่เขาที่อยู่ด้านหน้าของเราที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะผู้ชมย้อนไปดูดูฝั่งโน้นด้วยนะครับแล้วก็เลยลงไปนี่ เป็นไร่บัวหิมะทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากปีนี้ปีนี้บัวหิมะดอย Angkhang ค่อนข้างที่จะ เยอะถึงเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้น ใครที่อยากจะทานสตรอเบอรี่นะฮะก็ ลองเข้าไปดูตามเพจต่างๆนะฮะของดอย Angkhang ได้เลยนะครับเพจเราไม่ได้ขายเนาะเอ๊ะหรือว่าเราจะขายดีคิวซังใครสนใจอยากจะสั่งซื้อผ่านทางเพจเราก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะคิวซังเนาะเราขออนุญาตเป็นสื่อกลางให้แล้วกัน <laughs> ใครอยากได้แนะนำว่า อ่าถ้าอยากได้ก็คือติดต่อขอซื้อไปขายอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นตันๆเลยนะครับจะได้ติดต่อให้เนาะ <laughs> ได้คิวซังเนาะอ่ะนี่บรรยากาศลมแรงมากดูคิวซังจะปลิวไปกับลมละ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราก็เก็บบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่ให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้นะคิวซังเนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ
เราจะไปทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรอีกเหรอจะพาท่านผู้ชมไป
จุฬากางเต็นท์ใหม่
จุดกางเต็นท์ใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือยังพร้อมให้ไปถ่ายหรือยังเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจก่อนถ้าพร้อมเราก็จะเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแต่ถ้าไม่พร้อมก็รอประมาณกลางเดือนหน้านะครับเห็น ทางผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งมาประมาณนั้นบอกว่ากลางเดือนหน้า น่าจะพร้อมให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมนะคิวซัง
นั่งกางเต็นท์ก่อนใช่ไหมที่จะไป
ใช่ใช่ลานกางเต็นท์จุดใหม่เลยเนาะ
กางเต็นท์จุดไหน
เรา วันนี้จะทำการไปสำรวจก่อนโดยน่าจะใช้รถคันสีส้มของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะไป สำรวจเส้นทางด้วยเขาบอกว่าเส้นทางน่าจะเป็นทางวิบากอยู่นะ ผมจะไปแนะนำเรื่องสถานที่เขานิดนึงด้วยนะฮะว่าให้มีสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะจุดจอดสำหรับรถนอนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่นิยม เยอะมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวดอย Angkhang แล้วก็นอนบนรถกันเนาะอีคิวซังสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันเนาะอย่าลืมอะไรนะครับอีคิวซัง
ไม่ดูว่าก็ใช้ที่สามารถใจสามารถครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังด้วยนะครับหวังว่า จะ มีความสุขกับการได้ชมคลิปของเรานะครับว่าบรรยากาศดอย Angkhang แต่ละช่วงแต่ละฤดูเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละเดือนอยากจะส่งต่อความรู้สึกของดอย Angkhang ให้ทุกท่านได้ชมกันตลอดทั้งปีแบบนี้ให้ชมกันแบบเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ